โอ้โห วันนี้นะคะ เป็นรังที่เจ็ดแล้วค่ะ ผู้กองนับหน่อยค่ะ มีกี่ชั้น นับได้ไหมอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
อือ หือผู้กองสิบหกชั้น รังเมื่อกี้เก้าชั้นนะคะ
เฮ้ยจี้กงอยู่ไหน
อยู่อันนี้อยู่
โอ้โอ้ตากล้องเข้าใกล้กว่านี้ไม่ได้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วง
ถอยเลยนะตากล้อง
ไม่ได้ทำร้าย เราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เรามีดอกไม้ป่าเยอะแยะให้ท่าน เราขอแค่น้ำหวานนะคะ เราขอแค่น้ำหวาน เดี๋ยวค่อยสร้างบ้านใหม่นะคะ อ๋อ หลังจากที่ผู้กองเอามาปุ๊บ ผู้ช่วยผู้กองก็จะปัดตัวออก แล้วก็ใส่ถัง เขาทำงานเป็นขบวนการค่ะ เขารู้งานค่ะเขารู้หน้าที่
ทำงานเป็นทีม โอ้โอ้โอ้มาก่อนมาก่อนมาก่อนโอ้โอ้มาก่อนมาก่อนมาก่อน
อือหือ อุ้ย อยากเข้าไปใกล้กว่านี้ค่ะ แต่ มันมีแต่ค่ะ เฮ้ย
ยัง
มืออีกข้างหนึ่ง
ยัง
หลังจากได้เสร็จเราก็จะมาใส่ถังแบบนี้นะคะ อาจจะแยกค่ะ อันนี้เป็นเป็นน้ำหวานใช่ไหมคะ ในกระมัง
ใช่ใช่
อ๋อ เก็บใส่น้ำหวาน ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะคะ กับภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ได้เกี่ยวกับน้ำตาลแพงค่ะ ของเราของแท้ค่ะ
สดสด
สดๆค่ะ โชว์เลยค่ะ ก็ ยังไม่ได้ถามนะคะ ว่าผู้กองจะขายไหมขายเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ ทักแชทถามได้ค่ะ
เหลือกินขาย
เผื่อว่าเหลือกินนะคะ เพราะผู้กองบอกว่าจะเอาไว้ เอาไว้กินตลอดปี แต่ถ้ามันเยอะเกินไปก็ไม่แน่ค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยทักแชทส่วนตัวนะคะ